สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่บริษัทบุญส่งเสริม ทรานสปอร์ตครับ มารับรถครับ มารับรถวันแรก นี่ครับ อิซุซุ GXZ สามหกศูนย์ สามร้อยหกสิบแรงม้าครับ เป็นเทรลเลอร์นะครับ เทรลเลอร์หางคอกประมาณ เมตรห้าสิบ เป็นหางต่อจากอูพนัสนะครับ หางสามเพลา เดี๋ยวมาเดินดูรอบๆรถกันครับ เอามาจอดรอล้างครับผม ตัวนี้เป็นรถปีหกสองนะครับ รถปีหกสอง ข้างในก็จะประมาณนี้รกๆหน่อยนะครับ เพราะว่า เพิ่งขนของขึ้นครับ ค่อนข้างจะรก เลยทีเดียว องค์แอร์ยังเย็นครับ ไม่อยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่น สามพันสองร้อยหกสิบ สำหรับใครที่สนใจก็มาสมัครได้นะครับ ที่บริษัทบุญส่งเสริมสาขาแก่งคอยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ